ทางหน่วยค้าขอทางหน่วยค้าและเนเน่ต้องเบี้ยสี่เชนขอส่วนต้องสุราทางสุราคันหน้าขอทางหน่วยค้าและเนเน่ต้องเบี้ยสี่เชนหลีกทางให้ well, ใหน่วยค้าและเนเน่ชาวบีรูและเนเน่ชาวบีองเบี้หลีกทางสุราและชาวนา ลีกทางให้หน่วยครับและในในชองปีบาองปิยาลีกทางให้หน่วยครับและในในชองปีองเชงโจโรที่นี่ได้ไหมดีมากายลุยาลาจอโรกายตาที่นี่จอโรที่นี่ดีมากายตาได้ไหมยาลาจอโรที่นี่ได้ไหมดีมากายลุยาลาที่นี่ห้ามจอโรค่ะ ဒီမှာကာရမြတ်ဘူးရှင်ฐินีห้ามจอโรคค่ะဒီမှာကာမြတ်ရဘူးရှင်ฐินีโซรากาဒီမှာห้ามจอโรคก็ไม่ยอมห้ามโซรากาตาเมตตาฐินีห้ามจอโรคค่ะဒီမှာကာမြတ်ရဘူးရှင်นางฐินีได้เมคะဒီมาถอนรู้ย่ะละရှင်นางฐินีโซรากาဒီมาถอนนาได้เมคะโซย่ะละ นั่งที่นี่ได้ไหมคะดีมาไทายรยา่าลาเช